Test อันนี้ test จากหูฟังบลูทูธ เราจะไม่เล่น rank ก่อน จะไป test ห้องธรรมดาดูดิว่ามันจะไหวไหม มาด่านไหนเดีย ด่านสั้นๆแล้วกัน ดูดิว่ามันจะค้างไหม ถ้ามันค้างก็แสดงว่าโคตรกากเหยียดแหมมโอ้ยทำสาม mini boost ไม่ติดอีกทำไมโค้งห่างจังวะ ถ้าเล่นด่าน ถ้าเล่นรอบนี้ได้แสดงว่าไม่น่าจะเป็นที่ ไม่ ไม่น่าจะมีปัญหา เฮ้ยโอ้ย กดตัดในโตไม่ติดโอ้ย ไม่น่าสแนปเลยสี่สอง โอ้ย จอกแจ้ ไม่ใช่ใดนะสูโอเค ไหนดูซิ มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เป็นปกติ หยุดอัดคลิปแล้วกัน